เดี๋ยวนะครับ ผมอยู่ที่โรงเรียนดอยสามหมื่นเนาะผมจะถามคุณครูที่เปิดประจำอยู่ที่เนี้ยเพอเอิญเนี่ยสิ่งที่เปิ้ลใครได้อะ ข้าวสารแน่นอนละข้าวสารน่ะได้ได้นักแต่แต่ยิ่งดีข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋องเนี่ยสำคัญมากเสื้อหนาวที่สำคัญมาใกล้ๆครับ ที่สำคัญไอ้นี่ผมมาถามครูเนอะ มาถามว่าครูครับ อุปกรณ์การกีฬาของน้องๆน่ะ มันยังขาดอยู่อย่างบ้าง ที่น้องๆมันเตรียมต้องใจอ่ะ
เปตอง
ลูกวอลเล่เอาลูกวอลเล่ผมหาเงินได้อยู่ ลูกฟุตบอลนะเนาะเหมือนที่ผมยังกูเตอร์เลย ลูกวอลเล่ ลูกฟุตบอล ไม้แบดมินตัน ปิงปอง ตะกร้ออ่ะเนี่ยครับ หลักๆเนี่ยห้าอย่าง นะครับ อันนี้ถามคุณครูไปที่เรียบร้อย พี่น้องผมขายที่จะร่วมสมทบทุนซื้อห้าอย่างนี้ก็ติดต่อผม นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า สี่ เก้า แปด สตางค์ได้แต่ใดเราจะซื้อ กดเข้าไลน์ ไอ ดี ผม T O M T K D สำหรับพี่น้องที่จะหอมสตังค์ นะครับเนอะอันนี้ฝากไว้นะครับ โรงเรียนดอยสามหมื่นโอเคครับผม ขอบคุณมากครับ